ดื้อ ดื้อเดี๋ยวดื้อดื้อ มุกดื้อ ดูดูขายัน อย่าเอาขามายันพ่อนะ เอาขามายันพ่อนะ ดื้อไหมเนี่ยไม่ดื้อนะดื้อไหม ดื้อไหมเนี่ยมาบุกที่นอน มาบุกที่นอนวันนี้ กลมกลม อ้วนกลม หามุก ทั้งอ้วนทั้งกลมเลย ใช่ ไหน เล็บตัดแล้วอันนี้เล็บสั้นแล้วนะเนี่ย แต่ว่าก็ไปปลายมีแหลมนิดนึงเดี๋ยวต้องตัด นะมุกนะ มุกนะ เนี่ยพอเจอกล้องแล้วนิ่งเลย เจอกล้องแล้วนิ่งเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เอากล้องหน่อย มุกอายกล้อง มุกอายกล้องเหรอ ลงมาเล่น ลงมาเล่นช่วงเย็น ไปแค่นี้แหละไม่ถ่ายเยอะหรอก ไม่ถ่ายเยอะหรอกเดี๋ยวคนดูเบื่อ เบื่อไข่มุกแล้ว